สวัสดีค่ะ
ชิคกี้พาย
ใครเคาะประตูอ่ะคุณนายหรือเปล่า
ชิคกี้พาย
เออเออจ้าจ้าจ้าเอ้าเอ้าเบเบ้
โอ๊ย นี่เธอ
เฮ้ยมาแล้วทำไมไม่โทรมาบอกก่อนล่ะ
ก็ฉันมาถึงฉันก็มาเคาะเลยนี่แหละ
เออเอ้าแล้วแบกกระเป๋ามาด้วย มีอะไรหรือเปล่า
เธอคืออาทิตย์เนี้ยฉันขอมาพักกับเธอหน่อยนะพอดีฉันแบบฉันติดงานฝึกธุระงานแถวนี้อะเธอ
ได้สิเธอจะมาเมื่อไหร่อ่ะก็ได้แต่ว่าไม่รู้ว่าห้องอ่ะเออผมสวยได้ทำไว้หรือเปล่านะคุณนาย เออเดี๋ยวก่อนผมสวยมันจะกลับมาเมื่อไหร่แต่เบเบ้นอนนี่ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเบเบ้ขอมานอนพักกับเราอ่ะสักอาทิตย์หนึ่ง
เอ้า อืมได้สิแล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นะคะ มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงไม่โทรมาไม่อะไรก่อนนี่นี่สงสัยจะ ผู้ชายมันละไว้แล้วก็อันนี้แม่นก่อน
เอาผู้ชมผู้ชายที่ไหนมาแล้วเธอฉันก็เตลมาคนเดียวได้แหละค่ะ
เดี๋ยวก่อนเด็กหน้ามอหรือเปล่านี่สงสัยคืนนี้เธอจะไปหมาล่าแล้วก็แบบแอมเอาสิโอ๊ยฉันรู้ทันเธอหรอกนะเออนี่เบเบ้ห้องเนี้ยมันจะร้อนหน่อยนะแอร์มันไม่ค่อยแบบโอเคอะแต่ว่ายังไงอะเธอก็อย่าเปิดให้มันต่ำกว่ายี่สิบห้าละกันโอเค
ชอบบ่นจังเลยยี่สิบห้ายี่สิบห้าเนี่ยฉันเปิดยี่สิบสองเมื่อไหร่ก็มาปรับของฉันไปยี่สิบห้าตลอดเลย
ฉันประหยัดแอร์นะ โอ๊ยจะจบอะไรล่ะที่ผมสวยอยู่นะฉันไม่ให้ใช้พัดลมด้วยซ้ำไป กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
คุณนายอยู่ไหนเนี่ยคุณนาย คุณนาย
มีอะไรอ่ะ
นี่ฉันดูทีวีหน่อยได้ไหมล่ะ
ดูอะไรที่มันมีสาระสาระหน่อยนะ
ได้เลยค่ะแล้วชิคกี้พายไปไหนเนี่ยเธอ
เฮ้ยคงทำงานอยู่ในห้องนั่นแหละ
เออ
เอ้า
เธอฉันขอไปเซ็นเอกสารหน่อยนะเพื่อนฉันนัดที่ร้านกาแฟอ่ะยังไงเธอก็อยู่กันกันก่อนกันแล้วกัน
นี่เธอขากลับอ่ะฉันฝากอเมริกาโน่ลาเต้มอคค่าเอสเปรสโซ่หน่อยสิ อดกินกาแฟอีกแล้ว
เขายังออกไปยังไม่ทันไรเลยสั่งกาแฟแล้วจะได้กินได้ยังไงล่ะ
ฉันไม่ดงไม่ดูแล้วเธอดูคนเดียวนะฉันขอตัวไปนอนก่อนฉันเหนื่อยฉันเพลียมากเลยเธอเธอเธอ
ไปเลยไปเลย
ฝากด้วยนะกวาดกวาดด้วยเนี่ย
มาอยู่บ้านฉันแล้วก็ใช้ฉันทำนู่นทำนี่อย่าไปเบ้
เอา สองคนนี่ทำอะไรเนี่ยทีวีก็ไม่ปิดกัน โอ้ย ค่าโฟงค่าไฟไฟก็ไม่ปิดโอ้ยพวกนี้นี่นะเวลาฉันไม่อยู่ เบเบ้ เบ้ เอาเยนี่ ไม่อยู่ เบเบ้ เอา คุณนายเบเบ้เอ้าไม่อยู่สักคน เบเบ้หายไปไหนเนี่ย เบเบ้ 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 เอ้าไม่มีใครอยู่สักคนแล้วมีใครเปิดประตูไหมเนี่ย เบเบ้คุณนายสองคนนี้หายไปไหนกันนะ
เอ้า ใช่ไหม
นี่คุณนาย
ได้ยินแต่เสียงก็ว่า
เธอเห็นเบเบ้หรือเปล่า
เบเบ้เหรอไม่เห็นนะก็ฉันซักผ้าอยู่อ่ะก็มันบอกว่ามันไปนอนพักในห้องอ่ะ
อืม แต่คุณนายฉันอะไปเรียกทุกห้องอะไม่มีใครเลยนะนี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าวะจู่ๆอะเบเบ้ขอมาพักที่บ้านฉันอะหนึ่งอาทิตย์ปกติเขาไม่นะ
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งชี้พายมันอาจจะนอนอยู่ในห้องก็ได้เธอได้เปิดประตูแล้วเปิดไฟเข้าไปดูหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิฉันฉันยังนะงั้นอะไปไปดูแกหน่อยปะ บางทีอะฉันก็ไม่รู้นะว่ามันอกหักหรือเปล่าหรือว่าแฟนเก่ามันอะตามรังควานมันอีกก็ไม่รู้ปะ เออ แล้วถ้ามันอยู่ในห้องอะทำไมฉันเรียกแล้วมันไม่อันนี้อ่ะ
มันอาจจะหลับก็ได้
เบเบ้ โอ้ย
เบเบ้
เอ้าไม่อยู่กระเป๋ามันอยู่นี่
แล้วตัวมันหายไปไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอะ ทำไมหมอนั้นมีแต่เลือดแบบนี้อะ
เบเบ้เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยมาดูพื้นสิเป็นอะไรหรือเปล่า เบเบ้
เฮ้ยไม่มีอ่ะชี้พาย
ไม่มี ไม่มีอ่ะคุณนายเบเบ้หายไปไหนอ่ะห้องโน้นล่ะ
เบเบ้หายไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ เบเบ้
เบเบ้
เธองั้นอ่ะฉันจะโทรหาผมสวยว่าเขาเจอเบเบ้หรือเปล่า
โอเครีบเลยชี้พาย เกิดอะไรขึ้นกับเบเบ้หรือเปล่าเนี่ย
ฮัลโหล ผมสวยเธอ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 เห็นเบเบ้ไหม
ไม่เห็นหลายวันแล้ว Chickypie
หรอ โอเคโอเคขอบใจนะถ้าเธอเจอเขาอะเธอรีบโทรมาหาฉันหน่อยนะขอบใจขอบใจจ้ะ ไม่มีอะ
ผมสวยว่าไงอะ
ไม่เจอไม่ได้ไปหา
แต่ฉันก็อยู่บ้านทำไมเบเบ้ไม่เรียกฉันล่ะ เบเบ้หายไปไหนเนี่ย
เบ้ เบ้ นี่เธออยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ไม่มีใครอ่ะ นี่เกิดอะไรขึ้นกับเบเบ้อ่ะนี่ เบ้
เบเบ้
มันแต่ทำไมในห้องเบเบ้อ่ะมันมีแต่มันมีแต่หมอนที่เป็นเลือดอ่ะนี่หรือว่าเธอเธอพอจะมีเบอร์พ่อมีเบอร์แม่เขาไหมอ่ะ
เท่าที่ฉันรู้ว่าเบเบ้อยู่กับยายไม่ใช่หรอฉันไม่มีเบอร์เขาหรอก
เธอไม่มีใครเลยเหรอ หรือว่าเราอ่ะจะไปถามคนที่ออฟฟิศหาแถวๆบ้านก่อนไหมหรือว่ายังไงอ่ะนี่เราอ่ะจะต้องรีบตามหามันจะต้องเกิดเรื่องร้ายแรงแน่ๆเลยอ่ะนี่อย่าบอกนะว่าไอ้แฟนมันอ่ะจับได้ว่ามันอยู่นี่แล้วมันก็ลากไปแฟนเก่ามันอ่ะ
เธอคิดอะไรเนี่ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งฉันว่านะ
แต่มันไม่ขนาดนั้นได้ไงอ่ะนี่เรื่อง
ฉันว่าเราไปหาดีที่ออฟฟิศแล้วก็ข้างนอกก่อนดีกว่า
เนี่ยหลักฐานมาขนาดนี้อ่ะมีใครพอจะรู้ไหมอ่ะเบเบ้หายไปไหนอ่ะนี่ ตอนนี้คือพูดละขนฉันลุกเลยอ่ะฉันกลัวว่ามันอ่ะจะโดนทำลายอ่ะ
เอาไงดีทีเนี่ย
งั้นอ่ะไปเรารีบออกไปตามหาเบเบ้นี่ทุกคนใครรู้เบาะแสเบเบ้อ่ะทิ้งคอมเมนต์ให้หน่อยนะไปเร็วๆสิพวกนาย
ไปเร็ว เธอเข้าไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันขอไปดูแถวๆนี้ก่อนน่ะ เบเบ้ อยู่นี่หรือเปล่า เฮ้ย โอ๊ยรกขนาดนี้ตรงนี้ไม่น่าจะอยู่อ่ะ งั้นคุณนายขอเข้าไปหาชี้ภัยข้างในก่อนดีกว่าเผื่อเบเบ้จะอยู่ข้างใน
ข้างนอกอะเจอไหม
ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
โอเคฉันว่านะเราอะเข้าไปในออฟฟิศดีกว่าว่ามีใครอะเห็นเบเบ้หรือเปล่า
โอเค
เอ้า
หายไปไหนกันหมดเนี่ย
นั่นน่ะสิเขาหายไปไหนหมดอะ ว่าแต่เบเบ้เธออยู่นี่หรือเฮ้ย
ใครโทรมา
ไม่รู้สิเบอร์แปลกอะ สวัสดีค่ะ
เบเบ้ ข้างในนี้ก็ไม่มีอ่ะ
นี่ คุณนาย
ชิพาย
มันไม่ใช่ใครอะแต่ว่าเขาบอกว่าจะมาส่งพัสดุอะใกล้จะถึงแล้ว เธอรีบไปเอาเงินให้ฉันหน่อยเดี๋ยวฉันอะจะลองโทรหาผมสวยอีกทีนึง
โอเค
ว่าผมสวยอะเจอเบเบ้หรือเปล่า
โอเคโอเค
ฮัลโหล รับแล้วทำไมไม่พูดเนี่ย แล้วพวกนี้หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ไม่มีใครอยู่ในนี้สักคนเลยอะ โทรหาใครก็ไม่ติด ติดก็ไม่รับมันหมายความว่าไงเนี่ยนี่ทุกคนชิพายว่านะมันจะต้องเป็นแฟนเก่าเบเบ้แน่ๆเลยอะที่มันไม่ยอมเลิกรากับเบเบ้อะ เบเบ้ ห้องน้ำก็ไม่มีมีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่า ไฟปิดหมดเลยอะ เอ้าแล้วออฟฟิศก็ไม่มีใครอยู่ ว่าแต่เมื่อกี้อะ เธอได้ยินเสียงอะไรไหมอะ ฉันมองไปแล้วมันไม่มีใครอยู่เลยอะ
เสียงอะไรอ่ะ ไม่เห็นได้ยินเลย
อ้าวนี่ฉันเรียกตั้งนานอะทำไมพวกเธอไม่ตอบฉันล่ะนี่ปุ้ยปุ้ยนี่เธอเห็นเบเบ้หรือเปล่าเธอเบเบ้มาที่นี่หรือเปล่า
ไม่เห็นนะไม่เห็นใครสักคนเลย Chickypie จะไปไหนก็ไปไป
นี่เธอรู้หรือเปล่าเธอจะนิ่งดูดายไม่ได้นะเนี่ยฉันอะเจอในห้องเบเบ้เบเบ้มันขอค้างคืนที่บ้าน หนึ่งอาทิตย์อะแต่พอฉันอะออกไปข้างนอกทำธุระฉันกลับมาฉันเจอหมอนที่มันติด
เปื้อนเลือดอ่ะ
เปื้อนเลือดเลือดเปื้อนเปื้อนเลือดเนี่ย ทำไมเนี่ยฉันน่ะเป็นห่วงเบเบ้อะฉันว่านะจะต้องเป็นแฟนเก่ามันแน่ๆนี่สองสามวันเนี่ยเธอเห็นแฟนเก่าเขาอะเดินละแวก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 
ทำไงล่ะเนี่ย
เฮ้ยทุกคน หวังว่าเบเบ้ยังจะมีชีวิตอยู่นะนี่โอ้ยแต่ละ
รีบไปเถอะ
โอเคงั้นนะถ้าเจอยังไงอ่ะที่บอกฉันนะถ้ามันมาที่นี่บอกฉันใครรู้ว่าบอกฉันด้วย
โอ๊ยตายละ นี่แล้วถ้าเบเบ้ไม่อยู่ข้างบนล่ะเราจะทำยังไงอะชิคกี้พาย
ฉันว่านะ เธอ หรือว่าเบเบ้จะจากพวกเราไปแล้ววะทุกคน
เฮ้ย
ฉันไม่น่าออกไปทำงานเลยอะ
โอ๊ยชิคกี้พาย
แต่เธออยู่บ้านอะทำไมเธอไม่อยู่กับเขาวะแล้วเสียงอะไรเธอก็ไม่
แต่ ใช่ นั่นแหละ โอ๊ยก็เครื่องปั่นผ้ามันเสียงดังอะฉันก็ไม่ได้ยินอะ
เสียงน้ำไหลข้างหลังอะ
ลูกเธออยู่หรือเปล่า
เฮ้ยสงสัยอะพวกนี้ไปอืออืออะอะแล้วก็มันไม่ปิดวะ
ไปเถอะ
ห้องนี้ไม่มีใครอ่ะเบเบ้
เฮ้ยเสียงน้ำอ่ะชิพาย
ใช่
เสียงน้ำ
แสดงว่าเบเบ้อะมันจะต้องมาอาบน้ำในนี้แน่ๆเลยอ่ะ เอ้าแล้วทำไมอาบน้ำแล้วไม่เปิดไฟอ่ะเบเบ้
ทำไมไม่มีเสียงด้วยอ่ะเบเบ้ เบเบ้หรือเปล่า
อย่าบอกนะ ว่ามัน มันอันนี้เบเบ้แล้วมันมาหมกไว้ในห้องน้ำอ่ะเฮ้ยเบเบ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรเสียงน้ำ เบเบ้เบเบ้เบเบ้ ถ้าปิดน้ำสิ
เดี๋ยวขอขอปิดน้ำก่อน
เบเบ้เบเบ้
เบเบ้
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 โอ๊ยตายละโอ๊ยนี่ใครมาจับเธอแล้วขังไว้ในนี้
โอ๊ยฉันไม่รู้อะเธอฉันอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
เอ้าเบเบ้เอ้าแล้วเนี่ย
อ๋อเธอ อันนั้นน่ะคือฉันนอนในบ้านแล้วเลยกำเดาฉันไหลมันร้อนนะเธอ
เออเอ้ยว่าแต่แล้วเธอมาอยู่ในนี้ได้ยังไงอะเบเบ้ หรือว่าจะเป็นแฟนเก่าเธอ
เธอมาอยู่นี่ได้ยังไง
ฉันไม่รู้
โอ๊ยไม่รู้ว่าก็ดีแล้วออกมา
เฮ้ยเดี๋ยว
แกะเชือกสิโอ๊ย
อ๋อ
แล้วเนี่ยดีนะที่เธออะโอ้ยมันอมมันหัวมันอ้วมมากเลยนะดีนะที่เธออะยังหายใจอยู่โอ้ไม่เป็นอะไรก็ดีละเออนี่เธอเหมือนหมาเหมือนกันนะมาฉันจะจูงเธอก่อน
โอ้ ไม่
นี่เบเบ้ แล้วเธอมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ฮะ ฉันก็ไม่รู้เธอฉันนอนนอนฉันหลับอยู่ฉันก็มามามาเจอเธอนี่แหละ
หรือว่ามีโจรขึ้นบ้านเราเหรอ
ฉันว่านะ ดีนะ ฉันว่ามันจะต้องมีแผนสองทำให้มาหมกเธออยู่ในนี้ให้เธออ่ะค่อยๆหายใจแผ่วเบาแผ่วเบาและเธอก็หลับยาวตลอดชีวิตเลยไง เฮ้ยแต่ว่าดีแล้วไม่ไม่ไม่มีอะไรก็ดีแล้วถ้าใครอยู่บ้านหรือว่าอะไรอ่ะชี้พายว่านะควรจะปิดบ้านปิดจองอะไรให้มันดีไม่งั้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นี่โชคดีขนาดไหนอ่ะที่เธออ่ะมานี่
แล้วถ้าเธอไปอยู่ที่อื่นนะแล้วเราจะตามหาเธอได้ยังไงล่ะเนี่ย
ว่าฉันฉันไม่ได้ไปเองนี่เธอจู่ฉันมาโผล่ตรงนี้
โอเคงั้นอ่ะเอานี้ไปซักด้วยโอ้ยอุตส่าห์หา เสียเวลาเสียเวลาเวลาโอเคแต่ว่ายังไงอ่ะทุกคนชี้พายขอฝากนะคะเราอ่ะจะต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองและคนในครอบครัวนะคะชี้พายก็รักทุกคนเช่นกันนะคะ